สวัสดีค่ะ พบกับป้อมอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้อมที่ดินสวยสายคลองนะคะ จะพามาดูที่ดินที่อยู่คลองแปดหนองเสือปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีข้อดีคือไม่ต้องใช้เงินสดเป็นก้อน ไม่ต้องยื่นกู้ธนาคารนะคะ สามารถที่จะผ่อนตรงกับเราได้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ที่ป้อมยืนอยู่นะคะ เราจะทำถนนให้ทั้งหมดที่ หก เมตรนะคะ แล้วก็เดินเสาไฟให้ ที่ไฟฟ้าที่ สาม เฟสนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีข้อดีนะคะก็คือไม่ได้ไกลจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ จากถนนนครรังสิตนครนายกวิ่งมาแค่ เจ็ดจุดห้า โลนะคะ ที่ดินของเรานะคะจะติดเรียบคลองแปดเลยนะคะ คลองแปดนะคะ วิ่งเข้ามานี่จะเจอที่ดินของเราเลยนะคะ หากท่านใด สามารถ หากท่านใด สนใจที่จะติดต่อมาดูที่ดินของเรานะคะ สามารถที่จะมาดูได้ที่ดินของเรานะคะ มีทั้งน้ำไฟถนนให้ แบ่งได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ตารางวา สองร้อย ตารางวา แล้วก็ หนึ่งไร่นะคะ หนึ่งร้อย ตารางวาราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น นะคะ สองร้อย ตารางวาอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทนะคะ สามารถที่จะผ่อนกับเราได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบ งวดเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจแวะมาดูโครงการของเราได้นะคะ รับรองโครงการของเราสวยไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นเฟสสองแล้วนะคะ ที่เราเปิดโครงการ ถ้าสนใจติดต่อป้อมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า ห้า สาม วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ